แกสองคนหลอกฉันกันเหรอ ได้ เดี๋ยวได้เห็นดีกัน ได้รู้กัน
พี่โจคะ พี่โจสุดยอดจังเลยนะคะ แซ่บสุดๆไปเลยค่ะ
เจนชอบเหรอ งั้นเดี๋ยววันหลังฉันมาทำให้ใหม่นะ
ได้ค่ะ ว่างๆเรามาแซ่บกันอีกนะคะ แต่ เรื่องวันนี้พี่อย่าบอกใครนะคะ ถ้าคนอื่นเขารู้ อายเขาแย่เลยอะ
ได้สิ เดี๋ยวพี่จะเหยียบให้มิดเลย
เราเข้าไปในงานกันเถอะค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ตอนนี้ก็ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ขอเชิญเจ้าบ่าวและเจ้าสาวหน้าเวทีได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเชิญคุณโจ้เพื่อนเจ้าบ่าว มาเป็นประธานในพิธีมงคลสมรสให้กับคุณบอสและคุณเจนนี่ เชิญเลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ พี่ยินดีด้วยนะเจน
ขอบคุณนะคะพี่โจ
ลำดับต่อไป ขอเชิญเจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาวได้เลยค่ะ
นี่พี่บอสเป็นไรคะ
พวกแกสองคนอยากแต่งงานกันไม่ใช่เหรอ เชิญแต่งงานกันไปเลย
นี่พี่บอสพูดอะไรของพี่เนี่ย
เจนแต่งงานกับพี่ แต่เจนไม่ได้รักพี่
พี่บอสคะ พี่บอสเป็นอะไรคะ
ทุกคนครับ ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มาร่วมงานแต่งผมในวันนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าผมเป็นอะไร ผู้หญิงคนนี้ นอกใจผม เขาแอบเล่นชู้กับเพื่อนที่ผมรักและไว้ใจที่สุด ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าเพื่อนที่ผมรัก จะทำกับผมแบบนี้ได้ลงคอ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะพี่บอส
บอส แกเข้าใจอะไรผิดเปล่า
เข้าใจผิดงั้นเหรอ ไอ้โจ้ มึงแอบเอากับเมียกูในงานแต่ง เจน เธอนี่มันแรดกว่าที่พี่คิด
พี่หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่จะดูถูกเจนเกินไปแล้วนะ
ใช่ พี่ดูถูก พี่ไม่ได้ดูผิด ที่ผ่านมา พี่คิดผิดเอง พี่คิดว่าเจนรักพี่คนเดียวและไม่เคยคิดนอกใจพี่ ไหนๆวันนี้พี่ก็รู้ความจริงแล้ว ว่าเจนนอกใจพี่ พี่ขอเปิดตัวบ้างแล้วกัน
พี่บอส จิ๊ก
ใช่ จิ๊กเขาเป็นแม่ของลูกพี่เอง ผู้หญิงที่พี่รัก ก็คือจิ๊ก ต่างจากเธอ ที่แต่งงานกับพี่ เพื่อหวังแค่เงิน
ไม่จริงค่ะ ที่เจนแต่งงานกับพี่ เจนไม่ได้หวังสมบัติพี่เลยนะคะ ที่เจนแต่งงานกับพี่ ก็เพราะว่าเจนรัก และอยากสร้างครอบครัวไปกับพี่
อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่น่ามาเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะทุกคน อย่าเพิ่งไปค่ะ ทุกคนกำลังเข้าใจฉันผิดค่ะ เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองค่ะ จริงๆเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เจน ชุดเจ้าสาวมันแน่นไปหน่อยนะ อ้วนขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ตบปากตัวเองเดี๋ยวนี้เลยนะไม่ต้องพูด
อืม เสร็จละ
พี่ตามซะเยอะเลยอ่ะรีบมาช่วยกันกินสิเดี๋ยวจะไม่ทันงาน
ได้ได้ได้ ตามเมื่อกี้แล้วยิ่งบ่นอีก
เจนรัก และซื่อสัตย์กับพี่มาตลอด แต่เจนไม่คิดเลยนะคะ ว่าพี่กับจิ๊กเพื่อนเจน จะแอบคบกันลับหลังเจนอะ ขอบคุณนะคะพี่บอส ที่ทำให้เจนตาสว่าง
หยุดพูดได้แล้ว พี่ไม่เชื่อเธอหรอก
ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ก็ดูจากกล้องวงจรปิดสิคะ
ได้ เจน พี่ขอโทษ เข้าใจผิดไปเองอะ เจน
มันสายไปแล้วค่ะ พี่ไปเถอะ
พี่ขอโทษนะเจน
ไม่ว่าชาตินี้ หรือชาติไหน ขอให้เจนอย่าเจอคนเร็วๆแบบพี่อีกนะคะ
เจนฟังพี่ก่อนพี่ขอโทษ ให้โอกาสพี่อีกครั้งนะ
พี่นี่มันเลวมากเลยนะคะ เห็นแก่ตัวสุดๆพี่ทำผู้หญิงท้องขนาดนี้ พี่ยังจะมาขอโอกาสเจนอีกเหรอคะ พี่ออกไปจากชีวิตเจนเถอะนะ เจนไม่อยากเห็นหน้าพี่อีก
โอ้ไปเลยออกไปเลย
ไปดิ
ไป ไปเลย
ไปเลย
ออกไป ไปสิ
พี่บอสรอฉันด้วย
ไม่เป็นไรนะเจน เราออกจากงานกันก่อนดีกว่า